สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันย์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤษภาคมนะครับ ลัคนาราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวท่านน่ะคือดาวพุธนี่ครับเลขสี่ไทยเนี่ยครับ นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้นะครับผม ท่าน ไปสู่ภพมรณะ นะครับมรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะเนี่ยความหมายไม่ดี ก็คือจากไปก็ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ นะครับ เอ๊ะแล้ว มรณะต้องเสียหมดเหรอยังมีจุดดีครับมรณะยืนยันฮะมีจุดดีครับ มรณะเนี่ยมันแปลว่ามรดกก็ได้ครับ นะครับ หรือมรณะเนี่ย มรณะยังแปลว่าทางไกลก็ได้ด้วยนะครับ นะฮะทางไกลก็ได้ครับฉะนั้น พุธไปอยู่อย่างนี้ ทายดีได้ครับ ทายร้ายก็ได้ นะครับ ก็สงสัยสิ อ้าวแล้วอยู่อย่างนี้ตกลง ฉันจะทายดีหรือฉันจะทายร้ายดีเนี่ยอ่านะครับ เราก็ต้องดูดาวพุธนิดนึง วันนี้เดี๋ยวนี้พุธของคุณคุณคือใครคุณคือลัคนาราศีกันเนี่ยนะคุณนะคุณนะ พุธบริบทเป็นอะไร ในวันนี้เดือนนี้ นะครับ บริบทนั่นก็คือทักษะครับ นะฮะ ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีการกินีนะครับถ้าทักษะไม่ได้เสียอะไรทักษะไม่เสียคือทักษะอะไรบ้างก็บริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ เป็นทักษะที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคือไม่ร้ายอ่ะ ทักษะร้ายก็จะเป็นการกินีครับนะ ถ้าพุธเป็นกาลีมาอยู่ในภพมรณะ เท่ากับว่าเขามาไม่ดีภพเรือนก็เสีย นะครับหนึ่ง ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยครับตัวเองไม่อยู่ภพมรณะเนี่ย นะฮะระวังเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะ เดินทางไกล นะฮะ ก็ระวังสักนิดหนึ่งอาจจะเดินทางไกลมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ นะฮะหรืออ่ะบางทีก็ยางแตก <laughs> ได้ทั้งนั้นอ่ะนะครับ คือมีเหตุอะไรที่ทายเสียได้อ่ะกาลากินีนี่ไม่ดีนี่นะฮะถ้าเป็นสีน่ะ เป็นสีเป็นสิริมงคลสีคือสิริมงคลกาลีคือไม่ดีตรงข้ามมาเลยนะดี กับร้ายเลยละสีกับกาลีเนี่ยอย่างอื่นเนี่ย มันบริวารอายุเดชสีดีครับแต่ว่า กลางๆนะกลางๆก็ไม่ได้ เกเรอะไร ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายไงเออก็ยังอุ่นใจอ่ะนะครับ ไปอยู่มรณะถ้าส่วนดี คุณอาจจะเรียกว่า อ่า ไปสัมพันธ์อะไรกับมรดกก็ได้ครับ นะฮะ มีมรดกตกทอดอะไรเข้ามาไอ้คำว่ามรดกนี่เยอะเลยครับมรดกทางสายเลือดก็มรดกครับมรดก เรื่องอื่นๆก็ได้ฮะ นะฮะเรื่องเก่าๆนะครับ ที่ทำเอาไว้ให้คุณประโยชน์ในช่วงนี้พอดีนั่นตรงนี้ก็มรณะได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้พุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยพุธยังมาจากมิถุนด้วย นะครับมิถุนคือภพอะไรฮะกัมมะครับ กัมมะคือการกระทำครับฉันมีเหตุอะไรให้ฉันต้องทำอ่ามีเหตุอะไรให้ฉันต้องทำหรือเรียกว่า งานที่ฉันฉันทำอยู่อ่ะก็ได้ นะครับ ตัวเอง กับกัมมะตัวฉันต้องมีการกระทำอะไรงานที่ฉันกระทำอ่า นะมาอยู่ในมรณะบางคนก็ มีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาในชีวิตตัวเองป่วยเองก็ได้หรือตัวเองก็ไม่ได้ป่วยหรอก แต่ต้องไปยุ่งข้องเกี่ยวกับความเจ็บป่วยนั้นๆไปดูแลไปจ่ายเงินให้อะไรได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นนะตรงนี้ก็มรณะเหมือนกันนะฮะหรือ ฉันมีงานต้องสัมพันธ์อะไรกับทางไกลแล้วอะไรฮะแล้วฉันจะต้องไปทำที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ทายได้ครับทีนี้คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะสินะฮะ คุณเนี่ยอยู่ร่วมกับ ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เป็นอะไรของคุณเหรอ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากราศีตุลอันดับแรกเลยพบอะไรฮะ พบการเงินครับ รายได้ครับการเงินเอาละ ตัวคุณไปอยู่กับการเงินเนี่ยในส่วนดีในส่วนดีเอาละได้เห็นเงินเห็นทองกันบ้างละอ้าวใจชื้นใจชื้นเอาทายได้นะ นะฮะ ฉันได้เห็นเงินเห็นทองกันบ้างละ อะไรทำให้คุณได้เห็นเงินเห็นทองล่ะ อาจจะเรียกว่า มีเหตุเดินทางไกลอ่ามีเหตุเดินทางไกลแล้วยังไงฮะและมีเงินทอง อยู่ร่วมไปทำอะไร ที่ตรงนั้นอะแล้วมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้อง ดีร้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะตรงนี้เอาเอากลางๆก่อนเดี๋ยวดีร้ายเราจะเจาะกันอีกทีนึงนะฮะตัวคุณเนี่ยมีเหตุคำว่าทางไกลแล้วอะไรแล้วเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาสัมพันธ์นะฮะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกครับ ดูซิ มีเรื่องพุธเนี่ย ทักษะเขาเป็นอะไร นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเหลือบมาดูศุกร์ด้วยทักษะอะไรอีกนั่น นะทีนี้ คำถามก็ต้องเกิดละ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยเออใช่ไหมแล้วจะรู้ป่ะ ไม่รู้ไม่เป็นไรครับคนเราไม่รู้ได้ครับแต่ถ้าไม่รู้แล้วเนี่ย เรารู้ได้นะแล้วจะรู้ได้ยังไง ท้ายคลิป ผมมีวิธีการหาทักษะ คุณเข้าไปกดลิงก์ดูท้ายคลิปอะฮะมี pop-up ขึ้นมา ผมจะแนะนำวิธีการหาทักษะ แบบคร่าวๆนะครับเข้าใจได้ไม่ยาก ใช้เวลาไม่นานฮะ นะไม่กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวคุณก็เป็นพอคุณเป็นแล้วไงเป็นแล้วคุณก็จะรู้ทีนี้ไม่ใช่รู้ว่าดาวพุธมาดีมาร้ายคุณรู้ทุกเนี่ย ทุกดวงเลยนะฮะ ทุกดวงเลยรู้เลยมาดี มาร้ายนะฮะรู้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธรู้หมดเลยทีนี้ทีนี้คุณก็ดูสิเมื่อคุณรู้แล้ว พุธเสียไหม เสียคือเป็นกาลีนะ ศุกร์เสียไหมอาทิตย์เสียไหมเฮ้ยถ้าช่องนี้ไม่มีอะไรเสียเลยนี่นาทักษะดีๆทั้งนั้น นะฮะก็อาจจะเรียกว่าทายดีมาเรามาทายดีกัน เหมือนกับช่วงช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย มีเหตุให้คุณต้องกระทำอะไรเกี่ยวต่างถิ่นแดนไกลนะอาจจะเป็นเรื่องมรดกตกทอดไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ยต้องตีความเยอะนะมรดกทางสายเลือดนะพ่อแม่โอนให้ปู่ย่าตายายโอนให้อะไรอย่างนี้นั่นทางสายเลือด อ้าว แล้วมรดกอย่างอื่นมีด้วยเหรอ มีครับเยอะแยะฮะเช่น ไปทำประกันชีวิตไว้อย่างเงี้ย นะฮะแล้วอะไรฮะ แล้วประกันเนี่ย มันหมดอายุสัญญา คุณก็เบิกเงินมาสิเนี่ยเงินอยู่เนี้ยเห็นป่ะเงินอยู่เนี้ย ตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะ ดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นการเงินคุณแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนที่ราศีพฤษภอีกนะฮะพฤษภเนี่ยคือ อ่าสุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลซ้ำเข้าไปอีกเอ๊ะถ้าทางจะมีเรื่องทางไกลเข้ามาสัมพันธ์ละสิไอ้ทางไกลเนี่ย ไกลขนาดไหนไกลขนาดไหนก็ได้ครับระดับภูมิภาคก็ได้ระดับประเทศก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ ทีนี้ สุภะมันแปลอีกอย่างหนึ่งว่าความสำเร็จก็ได้ นะฮะ นะครับ สุภะเนี่ย ยังแปลว่า อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้ นะดาวศุกร์มาอยู่ในมรณะเนี่ยนะฮะ อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ ให้มรดกแก่คุณเนี่ยเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์สินเนี่ยคุณก็ได้ในส่วนนี้ไปนี่คือทายดีครับ อ้าวไหนทายลายสิเหรียญมีสองด้านนะมีหัวมีก้อย บางคนก็ออกหัว บางคนก็ออกก้อยนะครับผมก็จะเจียระไนทั้งหัวและก้อยดูสิคุณเป็นอย่างไรล่ะทั้งดีและร้ายอ่ะฮะดีกับคุณอย่างนี้ป่ะหรือร้ายกับคุณอย่างนี้หรือเปล่า นะ อ่ะในส่วนร้าย ในส่วนร้ายอย่างที่บอกครับ คุณ อาจจะต้องกระทำการอะไรบางอย่างนะในส่วนร้ายของมรณะก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่อะตัวคุณอาจจะตัวคุณเจ็บไข้ได้ป่วยใช้เงินใช้ทองในการรักษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไงฮะคุณก็ใช้เงินใช้ทองในการรักษาอันนี้ก็ทายได้ครับ นะเนี่ยนี่คือร้ายทีดีทียังมีความหมายอื่นๆอีกเยอะนะครับซึ่งผมไม่สามารถเจียระไนได้หมดหรอก นะ เยอะมากเยอะจริงๆฮะแต่อะไรฮะแต่มันอยู่ในภพเรือนอันนี้แหละ นะครับ อาทิตย์ล่ะ อาทิตย์เป็นใครฮะอาทิตย์เป็นวินาศนะครับ นะฮะวินาศนะครับวินาศนะแปลอะไรแปลว่าอะไร วินาศนะก็คือวินาศนะวินาศสันตโลนี่แหละ นะเสียหายสิอย่างนี้อ้าวเสียหายสิ เฮ้ยแต่วินาศเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเสียหายได้อย่างเดียวมันทายดีได้ด้วยสิ ในส่วนทายดีเนี่ยวินาศเนี่ยอยู่เบื้องหลังก็ได้ครับ นะอยู่เบื้องหลังก็ได้ วินาศยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะ ทายได้อย่างนั้นครับนะทีนี้วินาศก็รวม เอ๊ะคุณลองดูให้ดีๆครับ มรณะทางไกล สุภะก็ทางไกลวินาศนะก็ทางไกลอ่ะ แสดงว่าตัวคุณอยู่เงี้ยแสดงว่า คุณน่าจะมีอะไรจากต่างถิ่นแดนไกล มาให้คุณกระทำแล้วล่ะ คิดว่าอย่างนั้นในเดือนพฤษภาเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือหรือหรืออะไรฮะ วินาศนะอย่างที่บอกครับเขาแปลว่า เบื้องลึกเบื้องหลัง เหมือนกับ อ่าสมมติสมมตินะสมมตินะ ญาติผู้ใหญ่ นะฮะญาติผู้ใหญ่เป็นพ่อแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ได้หมดเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วไงฮะคุณอาจจะเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณเนี่ยคุณไม่สามารถอะไรฮะไม่สามารถไปดูแลได้หรอกแต่อะไรฮะแต่คุณส่งดาวพุธไอ้ดาวศุกร์ไปให้นะส่งเงินส่งทองฮะคุณอาจจะส่งเงินส่งทองในการรักษาไปให้ อยู่เบื้องหลังไงฉันไม่ได้ว่างไปหรอกเอาเอาทรัพย์สินฉันไปดูแลแล้วกันไปช่วยเหลือแล้วกันอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะหรือ ญาติผู้ใหญ่ นะฮะเกิดความเสียหายอะไรกับญาติผู้ใหญ่แล้วนะฮะแล้วท่านก็มีมรดกตกทอดคุณก็ต้องเดินทางไปแล้วฮะไปรับมรดกตกทอดนี้นะมาเป็นทรัพย์สินแก่คุณอันนี้ทายไปทายมามันอยู่อย่างนี้ได้ครับ นะฮะหรือบางคน เหตุนี้เกิดมาต้องนานแล้ว แล้ววันนี้ทำอะไรฮะ เหตุเกิดอย่างนี้และวันนี้ฉันต้องไปกระทำอ่ะ เกิดความสำเร็จขึ้น ไปกระทำเป็นไงมีความสำเร็จอ้าวถ้ากาลีล่ะ กาลีก็สำเร็จมา กาลีก็สำเร็จฮะแต่ความสำเร็จเนี้ย มันจะเกิดความยุ่งยากอะไรบางอย่างให้คุณต้องแก้ไขก่อนแก้ไขแล้วเป็นไงแล้วก็แล้วกันไปก็ได้ทรัพย์สินมา ตรงนี้ครับผมนะฮะทีนี้เรามาดูพระรหัสย้ายราศีกัน พระรหัสสำหรับลัคนาราศีกันเนี่ยเขาจะย้ายราศีก็ สามสิบเมษายนเนี่ยทุกคนนั่นแหละไม่ใช่กันหรอกทุกคนพระรหัสย้ายวันที่สามสิบเมษายนเที่ยงสี่สิบห้าโดยประมาณเนี่ย เฉพาะพฤหัสย้ายราศีสำหรับลัคนาราศีกันผมมีคลิปต่างหากไว้ให้ ก็ท้ายคลิปก็จะมี pop-up ขึ้นมาไปดูได้ครับฮะไปดูได้ครับนะฮะ พฤหัสย้ายราศีแบบ เฉพาะพฤหัสเลยเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วไปไปดูท้ายอ่าท้ายท้ายคลิปเนี่ยมีให้ไปดูได้นะฮะทีนี้ มาอยู่อย่างเงี้ย พฤหัสเป็นอะไรก่อน พฤหัสเนี่ยมาจากราศีมีนครับพบอะไรฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะนะฮะ พฤหัสมาจากธนูด้วยธนูแปลว่าอะไรครับธนูแปลว่า ปุตอาพันธุครับ พันธุคืออะไรพันธุคือ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ฮะพันธุ พี่น้องคนในครอบครัวฉัน พันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์นะ นะฮะมาอยู่ในภพสุภะนะฮะพอมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยเอาใครก่อนเอาพันธุก่อน นะฮะเพราะตรงเนี้ยคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอันนี้ก็บ้านที่ดินยานยนต์พ่อแม่ครอบครัว นะครับ มาอยู่ในสุภะสุภะอย่างที่บอกฮะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล นะฮะ อาจจะอย่างนี้หรือเปล่า คู่ครองฉันไปสุภะเนี่ยคู่ครองฉันเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างแต่อะไรฮะแต่ต้องเดินทางไกลนะเช่น ย้ายไปกินตำแหน่ง ย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะถ่ายได้อย่างนั้นนะ พอมีการย้ายอย่างเงี้ยสมมติคู่ครองนะคู่ครองย้ายอย่างเงี้ย พันธุเนี่ยมันย้ายด้วยเขาดาวเดียวกันเนี่ยคู่ครองย้ายพันธุก็ย้าย ย้ายแล้วยังไงย้ายแล้วเหมือนกับคู่ครองฉันมีเหตุต้องต่างเดินทางไกลอ่ะ จะเดินทางไกลจากการกินตำแหน่งหรือไปทางไกลทำอะไรสักอย่างอันเนี้ยมีพันธุด้วยเหมือนกับไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับแล้วนะนะ พันธุย้ายด้วยนี่ นะฮะมีเหตุให้ต้องไปค้างอ้างค้างอ้างแรมอะนะฮะหรือ ย้ายเลยก็ได้ เหมือนกับไปกินตำแหน่งก็ต้องย้ายกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยหรือ ต้องไปดูงานหลายสัปดาห์ อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือมีเหตุ ให้ต้องไปนอนค้างอ้างแรมที่ทางไกลไปทางไกลแล้วไปนอนพักด้วยไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับอันอย่างนี้ได้ ทำไมต้องไป เห็นไหมย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้นะฮะ มีเหตุมรณะอ้าวเข้าเขตมรณะแล้วมรณะต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยนะฮะ มีเหตุอะไรมีการกระทำอะไรที่ต้องจากไป มีการกระทำอะไรที่ต้องจากไปมรณะจากไป อาจจะเป็นคู่ครองเกิดความสำเร็จและต้องเดินทางไกลมีเหตุคุณเนี่ยมีเหตุจากกันเนี่ยมีเหตุจากกันแต่แล้วแต่มีเงินมีทองเป็นรางวัลนะ แต่มีเงินมีทองเป็นรางวัลนะ นะ เอาถ้าทายเสียล่ะอ่าทายดีทีหนึ่งทายเสียทีหนึ่งเพราะแต่ละคน จะให้บอกกันดีเหมือนกันกันเสียเหมือนกันไม่ได้หรอก นะครับ โจทย์แต่ละคนดวงแต่ละดวงไม่เหมือนกันครับดวงคุณก็ดวงคุณ นะดวงของคุณก็ไม่ใช่ดวงของใครดวงของใครก็ไม่ใช่ดวงของคุณ ฉะนั้นต้องทายเสียบางคนเขาเสียนี่บางคนเขาได้ นะ บางคนเสียยังไงเมื่อกี้ดีเดินทางไกลแล้วเพื่อเพื่ออะไรฮะ เพื่อไปได้ดีอะไรบางอย่างเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วอะไรฮะได้เงินได้ทองเป็นรางวัลทีนี้ ถ้าเกิดเสียล่ะ ในส่วนนี้ อาจจะเรียกว่า คุณและคู่ครอง นะคุณและคู่ครอง มีเหตุต้องเดินทางไกลหนึ่งในนี้ตัวคุณเดินทางไกลหรือคู่ครองเดินทางไกลหรือฉันกับเธอก็ไปซะด้วยกันนี่แหละ ไปทำอะไรฮะ อาทิตย์นี้ครับ ไปแก้ไข วินาศเนี่ยเสียนี่วันนี้ไทยเสียนี่ไปแก้ไขอะไรบางอย่าง นะ ความเสียหายเนี้ยมันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองโดยเฉพาะเลยฮะมันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองโดยเฉพาะเลยฉันต้องไปแก้ไขนะ นะเรื่องความเสียหายทรัพย์สินเงินทองนะ นะครับจะอยู่ประมาณนี้ครับอันนี้คือทายลาย นะครับทีนี้ ถ้าพูดถึงพันธุอย่างเดียวมาที่อะไรฮะ มาที่สุภะนะอาจจะเฮ้ยเกิดความสำเร็จเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์อันนี้ถ่ายได้ตรงนี้เหมือนกับจะเรียกว่าเฮ้ย มีเกณฑ์อะไรฮะ มรณะนี่มรดกนี่ เกิดความสำเร็จ เกี่ยวกับอะไรฮะเกี่ยวกับมรดกก็ได้เนี่ยพันธุอ่ะบ้านที่ดินยานยนต์อ่ะ เงินทองก็เป็นรางวัล แต่แวะแก้ปัญหาอะไรตรงดวงอ่ะแวะแก้ปัญหาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์สักนิดนึง นี่อย่างนี้ นะครับ อาจจะประมาณนี้ก็ได้ครับนะฮะหรืออาจจะบอกว่า เหตุครั้งนี้ที่ต้องไปทำอะนะเกี่ยวกับ ส่วนดีในเรื่องของบ้านที่ดินยานยนต์ แล้วก็แก้ปัญหาด้วย อาจจะคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามันอยู่ทางไกลก็ต้องเดินทางไปหรือว่าไอ้ที่ดินเนี่ยมันอยู่ไกลเขาก็มาคุณก็มาเงี้ย อันนี้มันแปลว่าคู่สัญญาก็ได้นะพฤหัสเนี่ยนะ คู่สัญญาที่อยู่ทางไกลคุณแล้วต้องคุณก็เลยฮะคุณก็เลยต้องเดินทางไกล ไปพบปะหรืออะไรก็ได้ครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูเสาอังคารราหูกัน เสาก่อนเสาก่อนเสาเป็นใคร เสามาจากเรือนมังกรพบบุตตะครับ ปุตตะไปไหนปุตตะไปอลิไหนขอกำปั้นทุบดินสักทีหนึ่งก่อน ปุตตะอลิ บุตร บริวาร นะบุตร บริวาร อาจสร้างความวุ่นวายอะไรบางอย่างให้แก่คุณ นะบุตรบริวารอาจสร้างความวุ่นวายอะไรบางอย่างให้แก่คุณและยังไงกันและยังไง พอสร้างความวุ่นวายให้ คุณก็ต้องไปแก้ไข นะหรืออะไรฮะ ปุตตะเขาเป็นบุตรบริวารแล้วเขาเป็นการลงทุนด้วย การลงทุน นะเกิดไอการลงทุนที่ฉันได้ลงทุนอ่ะ มันเกิดความวุ่นวายนะ นะหรือจะบอกว่าความเดือดร้อนอะไรบางอย่างวุ่นวายเดือดร้อนอ่ะ แก่คุณน่ะ นะฮะ การลงทุนครั้งนี้มันวุ่นวายและเดือดร้อนถึงฉันแล้ว คุณก็ต้องไปแก้ไขครับ อลิคือปัญหาอุปสรรคอลิคือภาระหนี้สิน นะฮะ หรือ ในส่วนเหมือนกับทายร้าย เฮ้ยแต่มันทายดีได้นะ นะฮะมันทายดีได้นะนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าการลงทุนใหม่ๆไปอลิ แย่แล้ว การลงทุนใหม่ๆเกิดปัญหาอ่าเกิดปัญหาถูกต้องฮะปัญหานี่เป็นปัญหาที่ดีได้นะปัญหาที่เสียก็เป็นนะอ้าวปัญหาที่ดียังไง การลงทุนใหม่ๆเกิดปัญหาเมื่อเกิดปัญหาคุณก็ต้องแก้ไขแก้ไขด้วยอะไรฮะ อลิแปลว่าภาระหนี้สินด้วย ต้องต้องให้มันเกิดภาระหนี้สินอ่าเขาว่าอย่างนี้ต้องให้มันเกิดภาระหนี้สินเรื่องอะไรเหรออาจจะเรื่องพันธุหรือเปล่า พันธุเกิดความสำเร็จ แต่การ การลงทุนอะไรใหม่ๆของฉันน่ะมันเกิดปัญหานะมันเกิดปัญหาทำให้ฉันต้องแก้ไขแก้ไขแก้ไขโดย ภาระหนี้สินเช่น ซื้อบ้านเช่าบ้านซื้อรถเช่ารถเช่าที่ซื้อที่ อันนี้คือปัญหาภาระหนี้สินไปเช่าหรือจะเช่าซื้อหรือจะเช่าเฉยๆอะไรช่างมันเถอะ ไปเอามา เกิดอะไรฮะเกิดภาระหนี้สินขึ้น เพราะอะไรฮะเพราะพันธุเกิดความสำเร็จ นะพันธุเกิดความสำเร็จนะฉันต้องมีหนี้สินแหละ แต่หนี้นี้เป็นหนี้ดีเช่นงาน งานที่เกิดปัญหารถไม่พอใช้เป็นไงฮะพันธุยานยนต์เนี่ยสุภะเกิดความสำเร็จ สุภะพอเกิดความสำเร็จยานยนต์เกิดความสำเร็จต้องมีรถเอามาทำอะไรฮะเอามาแก้ไขปัญหางาน หรืออะไรฮะ ออฟฟิศแคบไปต้องขยายออฟฟิศนี้แล้ว สุภะเนี่ยสำเร็จเนี่ยแต่อะไรฮะขยายขยายก็ต้องเพิ่มเติม นะฮะ ไปเช่าเพิ่มไปเช่าซื้อเพิ่มไปอย่างนู้นอย่างนี้เกิดภาระหนี้สินแล้วก็ต้องผ่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะภาระหนี้สินนะปัญหา นะฮะแก้ปัญหาโดยมีภาระหนี้สินมาเกี่ยวแล้วไงฮะพันธุเขาดีอย่างเงี้ยอาจจะ ซื้อบ้านซื้อบ้านใช้ทำออฟฟิศซื้อบ้านใช้ทำอะไรเก็บของหรืออะไรก็ช่างเช่าที่จอดรถนะฮะเช่าที่เก็บสินค้านะฮะ ซื้อรถลาใช้ประกอบธุรกิจ ใช้รถใช้ลาซื้อรถซื้อลาเพื่อประกอบธุรกิจอันนี้ก็ทายได้ อันนี้ก็ทายได้นะเพราะตรงนี้ เสามาอยู่บ้านราหูเนี่ย นะราหูเนี่ยไปไหนฮะอลิไปไหนอลิไป ปัตตานีฮะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแสดงว่าอะไรฮะ การลงทุนใหม่ๆเกิดปัญหาเกิดภาระหนี้สินนะฮะภาระหนี้สินเนี่ยมันมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คุณไปซื้อรถสักคันหนึ่งธนาคารเป็นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคุณไปซื้อบ้านซื้ออะไรหรือว่าเช่าบ้านซื้อบ้านเช่าบ้าน คนให้เช่า ธนาคารที่ให้กู้ก็เป็นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ก็เป็นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะไปเซ้งต่ออะไรเงี้ยเซ้งต่อก็ต้องมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานี่ ตรงนี้ อลิเนี่ย พาไปสู่คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาครับ และยังไงฮะและมาสุภะเกิดความสำเร็จอันนี้ ค่อนข้างจะดีเหมือนกับทายลายตรงนี้พอเป็นกาลีเนี่ยเดือดร้อนเดือดร้อนตรงนี้แต่ดวงเขาดีเงี้ยเดือดร้อนก็ไปหาเช่าบ้านสิก็ไปขยายบ้านสิก็ไปหาที่เก็บของสิก็ไปหารถมาใช้สิเกิดความสำเร็จ อันนี้ก็ได้ครับ นะ ผมเคยบอกหลายๆคลิปแล้วว่า กาลีไม่ดีก็จริงแต่มันไม่ดีแล้วมันพาไปดีได้ครับ สิริมงคลนี่ก็เหมือนกันเกิดความดีงาม และอะไรฮะและพาไปสู่ความเดือดร้อนข้างหน้า ต้องดูให้ละเอียดครับตรงนี้ดูละเอียดไม่ได้ครับเห็นแต่ดาวจร <laughs> เห็นแต่ดาวจรนะฮะเอ๊ะเดิมเขาเป็นยังไงล่ะนะไม่เห็นไม่เห็นนะฮะเห็นแต่จรก็ทายอย่างโยนหินถามทางให้ฟัง นะครับทีนี้อังคารล่ะ อังคารเจ้าเรือนมรณะ อังคารเจ้าเรือนพิจิกอ่ะ มรณะก็รู้แล้วเมื่อกี้บอกแล้วจากไปในส่วนดีมรดกตกทอดอะไรก็ว่ากันไปต่างถิ่นแดนไกล อ่ะพิจิกเป็นอะไรฮะสหัชชะครับ สหัชชะคือติดต่อประสานงานครับ จะต้องมีการติดต่อประสานงานอะไรกับปัตตานีจะต้องมีการติดต่อประสานงานอะไรกับคู่ครอง คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะ ในเรื่องอะไรฮะ นี่แหละพันธุนี่แหละน่าจะในเรื่องพันธุนี่แหละ มรดกตกทอดเอ่ยพันธุเอ่ยมรดกตกทอดเนี่ยคุณไปยุ่งไปยุ่งเนี่ยอย่างที่บอกฮะมรดกตกทอดทางสายเลือดก็ได้ ไม่ใช่ทางสายเลือดก็ได้มรดกคืออะไรของของเขาอะมรดกอะ สมมติเขามีทรัพย์สินอยู่ชิ้นหนึ่งจะเป็นบ้านก็ได้สมมติเป็นบ้าน ไปซื้อบ้านเขา นะมรดกของเขาอะไปเอามาไปเอามาพัฒนา ดีร้ายก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งชะตาใครชะตาคันท่านนะฮะชะตาใครชะตาท่านนะครับนะฮะดีร้ายยังไงแต่ว่า ไปเอามรดกตกทอดมาจะเป็นมรดกทางสายเลือดหรืออย่างที่ผมว่าก็ได้ ซื้อบ้านเก่า ซื้อที่ดินที่ดินเก่าอยู่แล้วละไม่มีใหม่หรอก <laughs> ไม่งอกมาใหม่หรอกมันอยู่กับโลกนี้ ยานยนต์มือสองเนี้ย ก็ได้ ยานยนต์มือสองก็ได้ นะมีการติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาและเพื่ออะไรฮะ ราหูเนี่ยมีการอังคารนี่ติดต่อติดต่อติดต่อมรดกด้วย นะติดต่อมรดกด้วยอาจจะเซ้งบ้านเก่า นะฮะ เซ้งแผงขายของของคนอื่นได้นะได้หมดนะฮะจะเป็นแผงขายของล็อกขายของบ้านเลยก็ได้อะนะฮะหน้าร้านเลยก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ยต่อจากเขาอะเขาขายอยู่เฮ้ยแกมาทำต่อป่ะเอาไปสิมรดกเหมือนกันนะเหมือนกับ อันนี้ปัญหานะฮะ และอันนี้การติดต่อมีมรดกด้วยมีการติดต่อแก้ปัญหาโดยมีอะไรฮะ โดยไปสัมพันธ์กับคู่ครองคู่สู่คู่สัญญาอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับลัคนาราศีกันในเดือนนี้เป็นเดือนของ เรียกว่า มีเหตุให้ติดต่อ อะไรอะไรแล้วล่ะ เรื่องเงินเรื่องทองมองเห็นอยู่ลำไรแล้วนะคุณและการเงินมาอยู่ร่วมกันเนี้ยมองเห็น มองเห็นเงินเห็นทองแล้วล่ะจรมาอย่างเงี้ย แต่เองเห็นเงินเห็นทองเนี่ยจะหยิบเงินหยิบทองจะจ่ายเงินจ่ายทอง ก็อีกเรื่องหนึ่งจะไปทายว่ากันทุกคนจะได้เงินได้ทองมันก็ทายได้จะบอกกันทุกคนจะเสียเงินเสียทองก็ทายได้ นะครับแต่จะทายอย่างไรก็ลองเอาทักษะมาลงทักษะดีก็น่าจะหยิบได้ดีทักษะร้ายก็น่าจะหยิบก็น่าจะยื่นให้ไป นะฮะอย่างที่บอกนะครับจำได้ไหมเอ่ยเมื่อกี้ ยื่นไปเนี่ยเหมือนกับร้ายถูกครับเสียเงินไปเขาต้องเรียกว่าร้ายแต่แต่ร้ายแล้วไงร้ายแล้วได้สิ่งดีงามกลับมาหรือหรือหรือหยิบเงินหยิบทองเนี่ยเนี่ยหยิบเงินเนี่ยพุทธเนี่ย นะหยิบสุกมาหยิบเงินหยิบทองมาแล้วยังไงพอหยิบมาแล้วเป็นยังไง ลวกมือหรือเปล่าไอ้เงินก้อนนั้นอ่ะก็ระวังให้ดี สีคือได้ กาลีคือเสีย เสียแล้วดีก็มีถมไป ได้มามือพองก็เคยเห็น มันต้องเบ็ดคือเราทายจรอย่างที่บอกทายจรเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้หรอกแต่ผมก็โยนหินถามทางให้คุณได้ วิเคราะห์เบื้องต้น เป็นอย่างนี้ซะมากกว่าครับสำหรับลัคนาราศีกันมีการติดต่อประสานงานอะไรกับคู่คู่ของคู่สู่คู่สัญญามีเงินทองเป็นเดิมพันและก็มีความสำเร็จเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ ตรงนี้ถ่ายได้ครับผม ตรงนี้ถ่ายได้ครับนะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะสวัสดีครับ